สวัสดีครับทุกคนนะครับที่กำลังดูในคลิปของ CAMPZZZ นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง DLC ตัวที่ 5 ของ Call of Duty Black Ops 3 ครับเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับเพราะว่าปกติเนี่ย Call of Duty เนี่ยมันก็เป็นเกมรายปีอยู่แล้ว แล้วก็ตัว Call of Duty เองเนี่ยมันก็จะมี DLC หลักๆอยู่ 4 ตัวครับซึ่งใน Black Ops 3 เนี่ยมันก็จะมี DLC Awakening Eclipse แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ Descent แล้วก็ Salvation ครับซึ่ง DLC ทั้ง 4 ตัวเนี้ยก็มันออกครบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คือเราซื้อ Season Pass ของ Call of Duty Black Ops 3 ไง มันก็เลยแบบโอ้โห <laughs> เล่นครบ แต่ว่า DLC ทั้ง 4 ตัวที่เล่นนะ เอาจริงๆคือไม่ได้เล่นแทบจะทุกด่าน เพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องคนที่เขาซื้อเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อพวก อะไรอะ Season Pass อะไรประมาณนี้ แล้วก็เวลาจอยห้องมันรู้สึกว่ามันได้เล่นแต่10 map แรกอะสุดท้าย DLC พวกทั้ง 4 อันเนี่ย ถ้ามาเล่นกับพวกคนเอเชียด้วยกันก็จะรู้สึก ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไปเล่นพวกฝั่งอเมริกามันก็จะคุ้มนะครับ แต่ว่ามันจะมี DLC อีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเพิ่งประกาศมาสดๆร้อนๆเลยครับ ประมาณวัน 2 วันที่ผ่านมาครับ ซึ่ง DLC ตัวนี้ครับเป็น DLC ที่สำหรับพวกคนเล่นโหมดซอมบี้โดยเฉพาะ เพราะว่า เขาว่ากันว่าครับ เกมโหมดซอมบี้ของ Call of Duty ที่ผลิตโดย Treyarch เนี่ย ไม่ว่าจะเกม World at War Black Ops 1 Black Ops 2 และก็ Black Ops 3 เนี่ย มันรู้สึกว่า มันเป็นซอมบี้ที่มันมากๆ แล้วก็มันมีลูกเล่น มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ มันน่าค้นหาครับ แต่ว่าปัญหาคือ Call of Duty เนี่ยที่ทาง Treyarch เขาสร้างเนี่ย มันไม่ได้สร้างในเครื่อง Play 4 หรือว่า Xbox One เพียงเดียวครับ เขาสร้างในนี่ครับ PS3 Xbox คือพวกรุ่นเก่าๆครับ ซึ่งกราฟิกมันก็ ถ้าจะเอาตัว map เก่าๆเนี่ยมันมาเนี่ยมันจะตกยุคใช่ไหมใช่แหละครับ คือ Treyarch เนี่ยเขาจะเอาพวก map เก่าๆที่ยอดฮิตของ Call of Duty Black Ops ภาคเก่าๆ หรือว่า World at War ภาคเก่าๆที่เป็นซอมบี้เนี่ย เอามาวางจำหน่ายเป็น DLC อีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ เราจะวิเคราะห์ถึง 5 อันเลยครับ มาดูกันเลย ใครที่ยังไม่เคยเล่นแบบซอมบี้เก่าๆ ก็ได้เล่นสักทีครับ แน่นอนครับ ก็คือ ต้องเข้าใจก่อนครับ คนที่ อยากจะเป็นไปสาย Call of Duty เนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบว่าเริ่มต้นตั้งแต่โอ้โหยุค PS3 Xbox 360 เสมอไปครับ คือบางทีคนที่เล่น Play 4 แล้วก็อยากจะเป็นแบบสาวก Call of Duty ก็มันก็มีครับ แต่ว่าคือเขา ยังไม่ได้รับพวกประสบการณ์การเล่นซอมบี้ในโหมดไอ้นี่ครับ มัน นานมาแล้วไงเขาก็อยากจะเล่นอุ้ยโหมดเก่าๆไอ้พวกแบบ map เก่าๆอะไรไงที่เขาว่าอุ้ยมันดีอะไรกันนักกันหนาอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นแล้วเมื่ออยากเล่นครับ มันก็ คือต้องเข้าใจก่อนว่า Call of Duty Black Ops 3 เนี่ย มันมี Mod 2 ซึ่ง Mod 2 เนี่ยมันสามารถสร้างพวก map ต่างๆได้อิสระ แล้วก็มันจะมีคนที่เป็น mod เนี่ยเขาสร้างพวก map Call of Duty เก่าๆครับ ซึ่งเวลาแบบ เขาสร้าง Call of Duty map เก่าๆเนี่ยคนก็เล่นกันแต่ว่ามันเป็นเหมือน unofficial ไงมันไม่ใช่เป็นทางการ แต่ว่าทาง Treyarch ตอนนี้เขา โอเคครับ คืออนุมัติแล้วว่าเดี๋ยวต้องสร้างซอมบี้โหมดแบบ พวกโหมดเก่าๆ อย่างเช่นแบบ Nacht der Untoten อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ <laughs> คนผู้เล่นใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะได้เจอประสบการณ์ดีๆ ของ Call of Duty ภาคเก่าๆนะครับ ต่อไปครับ Zombie Chronicle ก็คือชื่อ DLC ของอันนี้ครับ มันจะมี map ถึง 8 map ด้วยกันครับ คือเวลาเราซื้อ DLC ตัวนี้มาแล้วเราเล่นแบบครบทั้ง 8 map เลยเป็น map เก่าๆครับ โดยจะครอบคลุมทั้ง 3 ภาคก็คือ World at War Black Ops 1 และก็ Black Ops 2 ครับ โดยในภาค World at War นะครับ มันจะมีถึง 3 map ด้วยกันครับ คือยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่ซอมบี้ยังไม่ได้มันอะไรมากอะมันแค่แบบโหมดเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าคนแบบซีเรียสก็จะเริ่มที่ Black Ops 1 และอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งใน ภาค World at War เนี่ยมันจะมี3 map ครับ ก็คือภาค Nacht der Untoten Warlock แล้วก็ Shi No Numa นะครับ ซึ่งไอ้3อันเนี้ยมันเป็น แบบที่ ง่ายๆ การเดินทางมันไม่สลับซับซ้อนอะไร คือเปิดแทน ทางมันไม่แบบเยอะมากเหมือนพวกแบบซอมบี้สมัยนี้ครับ แล้วก็พอต่อไปครับ อันนี้เริ่มซับซ้อนมากขึ้นแล้วเป็นแบบของภาค Black Ops นะครับ ก็จะมี Kino der Toten Ascension แล้วก็ Shangri-La และ Moon นะฮะ อันนี้มี4 map เลยครับ เพราะว่า Black Ops เนี่ยมันคนเล่นพวกแบบ ซอมบี้เยอะมาก และ1 map ก็คือ Origin จาก Black Ops 2 Origin นี่คือเราดูพวกชาวต่างชาติเล่นแล้ว มันไม่ใช่เป็น มันจะเริ่มหลุดแล้ว มันมีเวทมนต์อะไรของมันก็ไม่รู้อะเป็นแบบที่มันมากๆ แล้วก็หลายคนเขา อยากจะกลับไปเล่นไอ้ map Origin อีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้คือไม่ชัวร์นะ เพราะว่าไม่เคยเล่น map Origin ไง แต่ว่าเราเคยเห็น ชาวต่างชาติเขาเล่นแล้ว มีถือคาถาด้วย นะ แต่ว่า จากแหล่งข่าวนี้ครับ เรายังไม่ confirm ว่าคนที่ซื้อ Season Pass จะได้ตัว DLC ตัวนี้ไปฟรีๆครับ อันนี้คือเขาบอกว่า อาจจะเป็น standalone standalone ก็เป็น เขาเรียกว่า DLC ที่เราไม่จำเป็นต้องมีตัวเกมเต็มๆ แล้วก็หันมาเล่นได้ คือมันก็ไม่ใช่ DLC นะ มันก็เหมือนเป็นเกมภาคย่อยอะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ว่าคนที่ซื้อ Season Pass ของ Call of Duty Black Ops 3 เนี่ย แล้วจะมาซื้อจะได้ตัวนี้หรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจ หรือบางทีเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง Black Ops 3 แล้วก็เป็น Zombie Chronicle ไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็น Call of Duty Zombie Chronicle คือเป็นภาคย่อยย่อยไปเลยอะโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเกมจริงๆ อารมณ์จะเป็นอย่างนี้มากกว่า แล้วอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ Black Ops 3 เพราะว่าจากที่เราดูพวกข่าวของพวกต่างประเทศเนี่ย เขารู้สึกว่ามันไม่มีอ่ะ มันไม่มีเขาบอกว่า เฮ้ย Call of Duty ภาคไอ้ Zombie Chronicle เนี่ย มันจะออกแบบสำหรับ DLC พวกแบบ Season Pass อะไรพวกนี้ไม่มีครับนะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมครับ จะแจ้งในวันที่ 8 พฤษภาคมในเวลาตี 1ของเมืองไทย แน่นอนครับว่า <laughs> รายละเอียดที่เราพูดมาขนาดเนี้ย มันก็แค่ยิบย่อยแค่นิดๆหน่อยๆ ที่ทาง Treyarch เขาปล่อยออกมาครับ แต่ว่าความละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็พวกความเป็นไปเกี่ยวกับ Zombie Chronicle เนี่ย เดี๋ยวเขาจะพูดอีกทีหนึ่งในวันที่ 8 พฤษภาคม ในเวลาตี 1ของเมืองไทย คือทำไมต้องพูดแบบ มันเป็นเวลาปกตินะ ปกติอะเวลาเขาจะเปิดตัวพวก Call of Duty อะไรพวกเนี้ยเขาจะเปิดตัวตอนเที่ยงคืนของเมืองไทย แล้วก็เวลาเริ่มพวกอะไรอะเขาเรียกว่ากิจกรรมพวก EXP คูณ 2 ของแต่ละเกมของ Call of Duty เนี่ย มันเริ่ม 10 โมงของเวลา Pacific Time นะครับ แต่ว่าพอมาเทียบกับเมืองไทยก็คือเที่ยงคืนครับ จริงๆนะ ต้องดูให้ดีๆนะครับ คือมันจะเริ่มตอนเที่ยงคืนหรือว่าตี 1ตลอดเวลานะครับ ใครที่เป็นสายเอเชียก็ต้องทนหน่อยก็แล้วกันนะ โอเคครับ จบลงแล้วครับ กับ DLC ตัวแรกของ Call of Duty ที่กำลังจะมาครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจใหม่นะครับ campzz.com เอ้ย อันนี้คือชื่อเว็บไซต์ครับ แต่ว่าเพจของเราเป็น CAMPZZZ จริง ๆ แล้วครับ ไม่ได้บอกว่า Savior Entertainment สมัยก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามแล้วก็มาพูดคุยกันสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมครับ ยกเว้นเรื่องจอครับ ไม่สันทัด <laughs> คลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ